สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Three Kingdom Tempest นะครับโอ้ต้องบอกว่าสามก๊กช่วงนี้เปิดกันกระหน่ำจริงๆนะ TS ก็เปิดนี่ก็เปิดโอ้วันที่ 20 ที่ผ่านมาก็เปิดนะครับ เรามาดูส่วนว่าคนไทยเล่น serv ไหนนะครับ ขออนุญาตแนะนำว่าให้เข้าเอเชียครับถ้าเพื่อนๆไม่อยาก lag นะถ้าไปเข้า Korea กับไต้หวัน lag แน่นอนนะครับ เรามาดูในส่วน tier ตัวละครกันดีกว่านะครับ tier ตัวละครตอนนี้ยังไม่มาหมดแต่คือเขามาแค่ตัวที่ควรจะต้องมือมีนะครับ เริ่มมาก็คือเตียหุยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเลือก save เข้ามาเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตัวเขาก็บอกอยู่เห็นไหม you can choose 3 warrior ก็คือมันให้เราเลือกได้เลยครับ อันนี้หมีก็เลยขออนุญาตเลือกตัว tier S ครับเริ่มมาตัวแรกตัว tier S ก็คือ ซังเฟยก็คือเตียหุยนะครับสามพี่น้องพอดีเลยนะ ต่อไปเป็นในส่วนตัวที่2แน่นอนครับตัวกลางกันยูหรือกวนอูนั่นเองนะครับอยู่จกทั้งหมดเลยทุกคนนะครับ ต่อไปเป็นส่วนลูบู เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต่อไปเป็นในส่วนตัวที่3ลูบูนะครับลูบูเป็นอยู่ในส่วน tier A แปลกฮะปกติริปโป้มันต้อง tier S ตลอดเลยนะทำไมริปโป้เป็น tier A ได้ ภาคนี้อาจจะไม่เก่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับต่อไปก็คือ ดอนชาอันนี้คือเตียวเซียนแฟนริปโป้นะครับหญิงงามอันดับหนึ่งในยุทธภพของสามก๊กนะก็อยู่ใน tier A นะครับ ต่อไปคือข้าวข้าวโจโฉนะครับโจโฉอยู่ใน tier A นะครับ แล้วก็ซันเจียก็คือซุนเจียนั่นแหละซุนเจียนะอยู่ tier B นะ แล้วก็ตัวที่ตัวทางซ้ายเห็นป่ะ ลูเบ้นี่คือเล่าปี่ครับสามพี่น้องร่วมสาบานเองหมีก็เลยขออนุญาตคือปกติหมีทำสามก๊กแล้วเพื่อนๆตามเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วว่าหมีเล่นแต่โจ๊กอยู่แล้วใช่ไหมก็อันนี้คงไม่แคล้วครับก็คงจะมาทดลองทีมให้ดูเลยดีกว่านะอย่างสามพี่น้องกวนอูเตียหุยแล้วก็เป็นในส่วนเล่าปี่นะครับลุยครับ เขาบอกว่าเอบายจอยวอลเลอร์โอเคครับไปลุยเลย เฮ้ยเขาให้ตัวมาเล่นเลยว่ะอุ้ยโคตรดีอ่ะ อาจจะให้ test หรือเปล่านี่หมีไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลองระบบสักนิดนึงนะครับ นี่กวนอูครับแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหกวนอูนี่ TS ก็กวนอู ทุกเกมมากวนอูนะหมีนะไม่กวนอูก็จูโลกเดี๋ยวกูเฮ้ยมันเป็นแนวแบบ turn-based เดินเข้ามาสู้กันใช่ไหมอ๋อ เขาจะสอนครับนี่เดินเข้ามาชนกันนะ ลุยครับนี่โอ้โหเฮ้ยน่าสนุกอยู่นะ เจอสามพี่น้องเข้าไปครับตอนนี้นี่ เหมือนเล่าปี่จะสร้างเกาะให้ทั้งปาร์ตี้เตียวหุยจะแทงนะเท่าที่มีเห็นเพราะว่าเตียวหุยเป็นโล่นะครับ กวนอูนี่ damage แน่นอนครับไม่มีเวอร์ชันไหนกวนอูเป็นแทงนะมีแต่ damage กวนอูเงาพยัคฆ์มังกรสั่งสอนพวกโจรโผกผ้าเหลืองไปเฮ้ยตีเงาโผกมังกรโอ้โหตีเป้าเดียวแต่แรงมากครับ damage ทีเดียวหายเลย นี่กวนอูโอ้โหสับที900ไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะเจอกวนอูเข้าไป นี่โอ้โหผมมันหล่ออยู่แล้วทุกเกมนะครับ ทุกคนต้องเจอแต่ผมแน่นอน <laughs> ต่อไปเป็นในการใส่โค้ดนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว กดขวาบนกด setting นะครับแล้วก็ใส่โค้ดตรงไหนเอ่ยลิงก์ นี่กดคูปองครับอ๋อต้องด่าน1ถึง15ขออภัยนะมียังเล่นไม่ถึงนะเพื่อนๆเล่นถึง1ถึง15แล้วก็ใส่โค้ดเลยครับเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูก่อนเดี๋ยวแปลว่าเดี๋ยวคลิปแรกเดี๋ยวคลิปที่2เดี๋ยวว่ากันคลิปนี้เป็นคลิป survey บอก tier บอกตัวละครก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับมีภาษาไทยไหมไม่มีนะโอ้โหเขาไม่รักเราอะเอาโถโถโถแย่เลย เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นการแจก1โค้ดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนบอก tier ตัวละครนะครับแล้วก็บอกว่าคนไทยนิยมอยู่เซฟไหนกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีคงทำคลิปมาเลยเพราะดูตัวเกมมันน่าสนใจดีนะครับแล้วเจอกันนะครับ